สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management ค่ะวันนี้โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมกับเดอร์เทนคอนโดทาค่ะในย่านของคูบอนรามอินทราที่นี่นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยเพราะว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่ในใจกลางเมืองนะคะหรือว่าใจกลางคูบอนค่ะมีทั้งตลาดสดตลาดนัดนะคะปปส,สุ per market Tesco Lotus Big C และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าสถานศึกษาและโรงพยาบาลอีกมากมายเลยค่ะ และสำหรับที่นี่แล้วนะคะภายในคอนโดมิเนียมเงียบสงบค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด24ชั่วโมงมีกล้องวงจรปิดค่ะเขาออกด้วยระบบคีย์การ์ดและที่สําคัญห้องนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากจะชมคลิปนี้แล้วอยากจะชมห้องนี้แล้วเดี๋ยวตามโบไปดูด้านบนกันเลยค่ะค่ะสำหรับห้องที่โบจะพาม<ข>าชมกันนะคะเราก็เดินทางมาถึงด้านบนตรงนี้แล้วค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น7นะคะอยู่ห้องเลขที่168คับ90ค่ะขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่30.85ตารางเมตรค่ะห้องค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ว่าจะเป็น1ห้องนอนและ1ห้องน้ำค่ะเดี๋ยวโบจะพามาชมกันเดินเข้ามาจากตัวห้องนะคะเราก็จะเจอกับมุมครัวค่ะซึ่งตรงนี้เราจะมีเคาน์เตอร์มีเฟอร์นิเจอร์นะคะในการทำครัวให้กับทุกท่านค่ะถัดมาค่ะในห้องนี้นะคะก็จะมีมุมนั่งเล่นแล้วก็มีมุมที่คุณสามารถวางเตียงนะคะหรือว่าวางโซฟาขนาดใหญ่ๆก็ได อย่างมุมนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นมุมนั่งเล่นเอาไว้นั่งชมทีวีได้หันหน้าออกบริเวณระเบียงนะคะตรงนี้ก็สามารถรับลมธรรมชาติได้ด้วยค่ะและเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนนะคะอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะวางทีวีนะคะส่วนอีกหนึ่งมุมค่ะเราก็สามารถนะคะวางเป็นที่นอนขนาดใหญ่ขนาด6ฟุตได้ ภายในห้องจะมีการติดวอลเปเปอร์ให้แล้วนะคะแล้วก็ในห้องนี้จะมีหน้าต่างบานใหญ่ถึง2บานด้วยกันค่ะซึ่งคุณจะได้รับแสงธรรมชาติและก็ลมธรรมชาติเพราะว่าห้องนี้อยู่ที่ชั้น7ลมดีมากๆเลยค่ะสำหรับห้องน้ําที่นี่ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าห้องน้ําเขาค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็มีพื้นที่ค่ะในการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ การเดินทางไปยังเดอะเทรนด์คอนโดทาวเริ่มต้นที่หน้าเซ็นทนรัลรามอินทาขับตรงไปประมาณ7.5กิโลเมตรลาวเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคูบอนจากนั้นขับตามทางต่อไปอีก1.1กิโลเมตรจุดหมายจ่อยู่ขวามือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเดอะเทนคอนโดทาวที่โบพามาชมกันในวันนี้ค่ะกับคอนโดมิเนียมในย่านของคูบอนถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะมาชมสถานที่จริงนะคะสามารถติดต่อพวกเราได้ค่ะผ่านทางช่องทาง Facebook Fan Page J Asset Management ค่ะหรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by C Asset Management ค่ะเรายังมีทรัพย์มือสสภาพนางฟ้าใคุณได้เลือกอีกมากมายค่ะและมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยืดสินเชื่อฟรีมไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านที่ไหนติดตามกันได้ใน EP หน้าวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ